สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะสอนการทำ login ด้วย PowerPoint นะครับว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยก็สร้างสไลด์ขึ้นมาสองสไลด์นะครับสไลด์ที่หนึ่งเป็น หน้าสำหรับพิมพ์ชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ สไลด์ที่สองก็จะเป็นหน้ายินดีต้อนรับ ผู้ที่ login เข้ามานะครับ ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องทำการเพิ่มเมนูนักพัฒนาขึ้นมาก่อน ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับไปที่เมนูไฟล์ แล้วไปที่ตัวเลือก กำหนดริบบอนเอง แล้วเลื่อนตรงนี้มานะครับ จะเจอคำว่านักพัฒนาคลิก ตรงนี้ ตกลง อ่าแล้วจะมีเมนูนักพัฒนาโผล่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วในสไลด์แรกเราจะใช้อะไรบ้าง เราจะใช้ Object อยู่สองตัวก็คือ ใช้กล่องข้อความนะครับ กล่องข้อความตัวนี้ มาวาดลง เป็นช่องสำหรับ พิมพ์ข้อความลงไปหรือพิมพ์ชื่อลงไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ปุ่มคำสั่งนะครับ ใช้สำหรับคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อได้สองอย่างนี้แล้ว ในสไลด์ที่สอง นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ ป้ายชื่อ ครับหรือ label ให้แสดงชื่อนะครับให้แสดงชื่อคนที่ login เข้ามา ทีนี้เราจะมาแก้ไขชื่อปุ่มเล็กน้อยนะครับ Command ตรงนี้คลิกขวานะครับ ไปที่วัตถุตรงนี้แล้วก็ edit นะครับ ตั้งชื่อว่า login นะ ทีนี้นะครับ จะทำการเปลี่ยนชื่อ ครับคลิกขวานะครับ แล้วไปที่แผ่นคุณสมบัติตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือชื่อนะครับคือชื่อ ของกล่องข้อความตรงนี้นะครับ text box หนึ่งนะครับผมจะแก้เป็น txt name นะครับเอาไว้รับชื่อนะฮะ ส่วนปุ่มนี้นะครับ Command Button หนึ่งนะครับก็จะแก้เป็น btn login นะฮะตั้งชื่อว่า btn login ส่วนตัวเนี้ยนะครับ ก็จะให้เป็น label หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ นะครับวิธีการเขียนโค้ดไปเขียนที่ไหนอย่างไรนะครับ ให้เข้าไปที่ ปุ่มนี้ครับ Visual Basic นะฮะหรือ Alternate เอฟ สิบเอ็ด เพื่อให้ง่ายนะครับ ในการ พิมพ์นะครับผมจะทิ้งโค้ดตรงนี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสามารถก๊อปไปวางได้เลยนะฮะทำตามคลิปได้เลยนะครับ ผมก็เตรียมคำสั่งไว้แล้วนะครับก็ก๊อปวางเลย มาวางตรงนี้ นะฮะ อธิบายว่านะครับถ้าปุ่ม บี ที เอ็น นะครับก็คือปุ่ม login เมื่อกี้นะครับมีการคลิกนะครับเราก็ให้สร้างตัวแปร username ขึ้นมา เก็บ ชื่อที่มีการพิมพ์นะครับ เอาไปไว้ในตัวแปรเนี้ย username นะฮะ แล้วก็มาเขียน if else ตรวจสอบนะฮะ ว่าถ้ามีการพิมพ์ชื่อแล้วนะครับก็ให้ไปสไลด์ถัดไป ให้ชื่อที่พิมพ์ในกล่องนั้นนะครับเป็นชื่อว่าง นะครับ เสร็จแล้วก็พอไปสไลด์ที่สองก็ให้ label หนึ่งนั้นโชว์ชื่อจาก username นะครับว่า ชื่ออะไร แต่ถ้าไม่มีการ พิมพ์อะไรลงไปเลยแล้วก็ไปกด login เลยนะครับก็ให้โชว์ บล็อกขึ้นมาว่ากรุณาพิมพ์ชื่อของท่านนะอันนี้คือในส่วนของโค้ดนะครับ ก็ไปวางได้เลยนะฮะ ทีนี้เราจะมารันโปรแกรมทดสอบดูนะครับว่าโค้ดทำงานจริงหรือเปล่าโดยการกดปุ่ม เอฟ ห้า หรือ Run Slideshow นะครับ ถ้าเราคลิก login เลยนะครับก็จะฟ้องนะครับว่ากรุณาพิมพ์ชื่อก่อนนะฮะอ่ะทีนี้เราจะลองพิมพ์ชื่อกันดูนะครับ อภิวัฒน์ แล้วคลิกปุ่ม login นะครับ อ่ายินดีต้อนรับคุณอภิวัฒน์อ่าแสดงว่า โค้ดถูกต้องนะครับนี่คือวิธีการทำ login ใน PowerPoint นะครับ